เย้จ้าสวัสดีค่ะ วันนี้เจอกันข้างนอกอีกแล้วนะคะ วันนี้นะคะว่าทำคลิปไม่ใช่ vlog ไม่ใช่หาอะไรทั้งนั้น <laughs> เป็นคลิปแบบอยู่โรงพยาบาลนะคะ คือจะบอกว่าช่วงนี้แบบมาเฝ้าย่าอยู่ที่โรงพยาบาลนะคะ เนี่ยข้างหลังเป็นโรงพยาบาลนะคะ ก็คืออยู่โรงพยาบาลนานมากนะคะ ตอนนี้ก็อยู่มาเกือบอาทิตย์หนึ่งแล้วได้นะคะ ก็เลยรู้สึกเอ้ยทำคลิปหน่อยละกันว่าการอยู่โรงพยาบาลมันลำบากแค่ไหน <laughs> คือจะบอกว่าตอนแรกมาอยู่ห้องพิเศษนะคะ แล้วก็เปลี่ยนมาอยู่ ห้องธรรมดาตอนเนี้ยคือ 8:13ก็คือจะมาหาข้าวกินแสงมาหาข้าวกินนะคะ ก็ แล้วก็โดนฝากซื้อของเยอะมากเราก็นั่นแหละ เดี๋ยวไปซื้อกันนะคะ คือหลังตอนซื้อได้จะถ่ายไม่ได้ เพราะว่าน่าจะไม่มีมือถ่ายนะ แล้วก็เวลาจะเข้าออกโรงพยาบาลเนี่ยต้องใช้เจ้าตัวนี้นะคะ หยิบก่อน มันเป็นเหมือนบัตรว่าแบบเราเฝ้าผู้ป่วยนะ สามารถเข้าแบบโรงพยาบาลได้ง่าย ไม่ต้องแบบทำนู่นทำนี่ให้มันเยอะอะนั่นแหละ ก็คือ นั่นแหละต้องไปซื้อของแล้ว เพราะว่าแสงมันย้อนเวอร์ ตอนนี้ได้ข้าวเช้าแล้วคือข้าวเหนียวหมูปิ้ง แต่วันนี้มันไม่มีข้าวดำอ่ะ ปกติมันจะกินข้าวดำแล้วข้าวดำร้านนี้อร่อยมาก แบบ very very อร่อย แต่ว่าวันนี้ไม่ตื่นสายนะคะวันนี้วันเสาร์ใหม่เลยลงมาช้า ตอนนี้ 8:17แล้วมันเพิ่งลงมาใช่ไหมปกติถ้าแบบเป็นวันจันทร์ถึงศุกร์ใหม่เรียน 8:10ใช่ปะประมาณ 7 โมงถึง 7:30ใหม่ก็จะลงมาซื้อแล้วนะ วันนี้มันก็เลยน่าจะหมด แต่ข้าวดำร้านนี้อร่อยมาก แต่นั่นแหละ คือวันนี้ไม่ได้กินข้าวดำร้องไห้เสียใจละองอิง แต่จะเข้าไปซื้อของในเซเว่น
ก็มีโอกาสออกมาคุยข้างนอกแล้วนะคะ คือตอนนี้ห้อง เขากำลังทำความสะอาดก็เลยออกมานะคะออกมารอข้างนอก ก็เลย มาพูดแล้วกันว่ามาตรการ เขาเรียกว่าอะไรอะ เข้าโรงพยาบาลใช่ไหมอย่างที่บอกว่ามันต้องมีไอ้บัตรใช่ไหมแม่เอาไปคืนแล้ว เป็นบัตรที่คือมันเขาเคร่งมากเลยนะมันดีมากเลยนะแบบ ถ้าจะมาเฝ้าหรือจะมาเยี่ยมต้องตรวจโควิดก่อนแต่ว่าฟังไหมอะ ให้เยี่ยมไม่ได้นะคะแต่ว่าให้เฝ้าได้นะคะเพราะฉะนั้นก็เลยเฝ้ามาหลายวันแล้วนะคะ ชีวิตก็คือค่อนข้างจะเหงานิดนึงนะคะ ก็เรียนทำอะไรอยู่ตรงนั้นนะคะซอกเตียง หรือแบบอยู่ตรงนั้นแหละ ก็อาจจะได้เห็นกันนะคะเพราะนี่จะไป เรียนต่อแล้ว ไม่ใช่เรียนต่อไปตามงานนะคะที่ ไม่ได้จดในคาบ ทำไมไม่จดในคาบวะนั่นแหละก็ เข้าไปตามรอเขาถูให้เสร็จก่อน ไป
ไม่รู้ย้อนแสงหรือเปล่านะคะแต่ว่าตอนนี้ออกมาหาข้าวกินแล้วค่ะก็คือไม่อะตามเรียนในคลิปได้มามันประมาณชั่วโมง2 ชั่วโมงนั่นแหละคือตามเรียนก็ต้องตามตรวจก็ประมาณ2-3 ชั่วโมงนะคะตอนนี้เป็นเวลาเที่ยงครึ่ง เราก็จะไปหาข้าวกินกันนะคะซึ่งในซอยเนี่ยมันมีของกินเยอะมาก เดี๋ยวไปดูกัน นี่นะคะคือของกินเยอะมากแบบมาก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 ที่สุดนะคะแต่ว่าบางร้านเนี่ย ก็ไม่มีให้นั่งกินนะคะไม่เคยกิน2ร้านนี้ไปแล้วนะคะเพราะว่ามันนั่งกินได้ของร้านนี้ ไปกินไปแล้วเพราะมันนั่งกินได้นะคะแต่ว่าร้านอื่นอะยังแล้วก็มีข้าวมันไก่ในซอยอีกร้านหนึ่งนะคะที่เคยกินแล้วนะคะ แต่ว่าสิ่งที่เรากำลังจะไปกันเนี่ย คือร้านอาหารตามสั่งค่ะไม่รู้ว่าวันนี้จะเปิดหรือเปล่านะคะแต่เมื่อวานอะตอนเย็นแม่กะว่าจะกินอาหารตามสั่งอยู่แต่ว่าเขาปิดแล้วนะคะ เพราะฉะนั้นวันนี้ก็เลยจะแบบ จะลองไปดูว่าไปได้หรือเปล่านะคะอุ้ย ชนฟุตบาท คือมันร้อนมากตอนนี้แบบ ร้อนจริงๆอย่างคุณพี่ค่ะแล้วก็ ใหม่จะไม่ซื้อน้ำอะไรนะคะเพราะเมื่อเช้าใหม่ซื้อโกโก้ไปแล้วนะคะที่ใหม่ดูดเมื่อเช้านะก็คือโกโก้ว่านี่ค่ะ นั่นแหละร้านตรงหน้าโรงพยาบาลคืออร่อยมากนะคะแล้วก็ ใหม่กะว่า น่าจะยังไม่ต้องซื้ออะไรเพิ่มนะคะ น่าจะ กินนะคะข้าวก็กลับเข้าโรงพยาบาลไปเลยนะคะก็ เดี๋ยวเราไปนั่งรอข้าวกันดีกว่าแล้วกลับห้องโรงพยาบาลใหม่ก็น่าจะไปไลฟ์สักแป๊บนึงแล้วค่อยทำงานต่อนะคะ ก็เดินกันก่อนเลย นี่ค่ะก็คือกินข้าวเที่ยงเสร็จแล้วนะคะแล้วก็ลืมอัดด้วยอัดก็คือคำสุดท้ายเลยจ้ะ ตอนนี้กำลังจะเดินกลับโรงพยาบาลนะคะก็คือเจอกันอีกทีที่โรงพยาบาลเลยไปอยู่บนลิฟต์แล้วนะคะกำลังกลับบ้านค่ะกลับบ้านเลยกำลังกลับไปชั้น7ตอนนี้ชั้น5แล้วนะคะ ถึงแล้วนะคะคือไปหาอะไรกินกันอีกแล้วนะคะเป็นช่วงเย็นนะคะแต่ว่าวันนี้ไม่มีโจ๊กอยู่แล้วที่ย่าซื้อมาเมื่อเช้านะคะส่วนอันนี้คือกำลังจะไปซื้อน้ำให้ย่าแล้วซื้อน้ำให้ตัวเองกินแล้วก็ คนในห้องที่เหลือฝากนะคะก็ไปเจอกันข้างนอกเลยเพราะเดี๋ยวลิฟต์จะถึงแล้วเนี่ย เมื่อกี้เดี๋ยวรีบนะคะมันสามารถพูดได้ก็คือออกมาเป็นรอบที่4ปกติใหม่จะออกวันละ3รอบเองนะคะก็คือเช้ากลางวันเย็นก็คือก็เช้าก็กลางวันเข้าเย็นนะคะแล้วก็แบบมีการฝากซื้อแต่ว่าวันนี้มีคนฝากซื้อเพิ่มนะคะใหม่ก็เลย ออกมาให้เป็นรอบที่4นะคะ นั่นแหละก็เลยไปซื้อของในเซเว่นกันนะจ๊ะแล้วก็ อาจจะลองเดินดูว่ามีอะไรกินก็จะซื้อเข้าไป เสียงดังมากเลยของพี่ค่ะ นั่นแหละค่ะก็นั่นแหละนั่นแหละนั่นแหละอะไรวะกูเป็นอะไรอ่ะ ไปซื้อมาแล้วนะคะ นั่นแหละไม่ได้ซื้ออะไรเพราะไม่อิ่มมากนะคือรู้สึกคลื่นไส้ขึ้นมาเลยก็เลยไม่ซื้ออะไรมาเลย